การประกันภัยสำหรับผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางถนน การขนส่งทางถนน การขนส่งทางถนน เป็นรูปแบบการขนส่งที่ได้รับความนิยมสูง เป็นการขนส่งโดยยานพาหนะชนิดต่างๆ เช่น รถบรรทุก รถพ่วง รถกระบะ รถยนต์ และอื่นๆ บนผิวจราจรประเภทต่างๆ เช่น ทางหลวงประเภทต่างๆ ถนนลาดยางมะตอย ถนนลูกรัง ที่เชื่อมต่อเป็นโครงข่ายครอบคลุมบริเวณต่างๆ อย่างกว้างขวางจึงมีความสามารถในการเข้าถึงได้มากกว่าการขนส่งอื่นๆ ประเภทของการขนส่งทางถนน 1. การขนส่งสินค้าภายในประเทศ การขนส่งสินค้าภายในเมือง Urban Delivery การขนส่งสินค้าภายในเมือง หรือระหว่างเมืองใหญ่ โดยมักใช้รถบรรทุกขนาดเล็กถึงขนาดกลาง การขนส่งสินค้าระหว่างเมือง Intercity Transport การขนส่งสินค้าระหว่างเมืองหรือจังหวัด โดยใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่ 2. การขนส่งระหว่างประเทศ การขนส่งทางถนนข้ามพรมแดน การขนส่งสินค้าจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง ผ่านการตรวจสอบศุลกากร และกฎหมายระหว่างประเทศ ข้อดีของการขนส่งทางถนน 1. ความยืดหยุ่น สามารถเข้าถึงพื้นที่ต่างๆ ได้ง่าย รวมถึงพื้นที่ที่อาจไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยวิธีการขนส่งอื่น 2. ความสะดวกสบาย ให้บริการแบบประตูถึงประตู door to door service ซึ่งช่วยลดความยุ่งยากในการขนส่ง 3. ต้นทุนต่ำ โดยเฉพาะสำหรับระยะทางสั้นๆ หรือการขนส่งสินค้าในปริมาณน้อย ข้อเสียของการขนส่งทางถนน 1. ความเสี่ยงจากสภาพอากาศ การขนส่งทางถนนอาจได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศ เช่น ฝนตกหนักหรือหิมะ 2. ความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ มีความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน 3. ข้อจำกัดด้านน้ำหนัก ขนาดและน้ำหนักของสินค้าอาจมีข้อจำกัดตามกฎระเบียบและการขนส่ง ปัจจัยเสี่ยงที่มีผลต่อการขนส่งสินค้าอันตรายหรือสารเคมี สภาพถนน ถนนที่มีความลาดชันสูง ที่อาจส่งผลกระทบกับคนที่ไม่คุ้นเคยเส้นทาง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย บรรจุภัณฑ์ หากเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสม ก็อาจจะทำให้เกิดการรั่วไหลของสารอันตรายได้ สภาพอากาศ อากาศที่แปรปรวนทั้งพายุฝน ฟ้าคะนอง หรือหมอกหนา ส่งผลให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่ไม่ดี และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางขนส่งสินค้าอันตรายได้ พฤติกรรมของผู้ขับขี่ยานพาหนะ หากผู้ขับขี่มีความประมาท สภาพร่างกายไม่พร้อมต่อการขับขี่ ก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และนำไปสู่เหตุร้ายแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุเพลิงไหม้หรือสารเคมีรั่วไหล สภาพของรถขนส่ง สภาพของยานพาหนะที่ไม่สมบูรณ์หรือไม่พร้อมใช้งาน ซึ่งอาจทำให้เกิดไอระเหยของสารเคมี หรือการรั่วไหลของสารอันตรายได้ วันที่ 19 ธันวาคม 2567 เวลา 9 โมงครึ่ง รับแจ้งอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมัน ชนท้ายรถบรรทุก 10 ล้อ ก่อนตะแคงลงร่องคูน้ำกลางทาง พร้อมกับมีน้ำมันไหลรั่วออกจากรถบรรทุกเป็นจำนวนมาก จากข้อมูลของอุบัติเหตุดังกล่าว ทราบมาว่ารถน้ำมันเป็นของบริษัทชาลีนปิโตรเลียม โดยมีพนักงานขับรถชื่อนายชุมพร วิเศษเสา รับน้ำมันจากอุตสาหกรรมแหลมฉบัง ซึ่งกำลังมุ่งหน้าปลายทางปากเซประเทศลาว ในขณะเกิดเหตุผู้ขับรถได้เกิดการหลับใน จึงทำให้หักหลบชนท้ายรถบรรทุก 10 ล้อคู่กรณีลงร่องกลางถนน และมีน้ำมันไหลรั่วออกจากฝาปิดถัง และทราบว่าน้ำมันที่ไหลรั่วมีเพียงน้ำมันดีเซลอย่างเดียว และโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สภ.โชคนาสามได้เก็บหลักฐานและตรวจสอบอุบัติเหตุดังกล่าว เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปค่ะ ประกันภัยที่เกี่ยวข้อง 1. ประกันภัยความรับผิดชอบตามกฎหมาย ประกันภัยภาคบังคับ พรบประกันรถยนต์ ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาล และค่าชดเชยกรณีเสียชีวิต 2. ประกันภัยสินค้าขนส่ง Cargo Insurance คุ้มครองความเสียหายหรือสูญหายของน้ำมัน หรือสินค้าที่ขนส่งระหว่างเดินทาง ไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ การรั่วไหล หรือการปล้น 3. ประกันภัยความรับผิดของผู้ขนส่ง Carrier Liability Insurance คุ้มครองความรับผิดชอบของบริษัทโลจิสติกส์หรือผู้ขนส่งต่อความเสียหายของสินค้า และทรัพย์สินของบุคคลที่ 3 เช่น ความเสียหายจากการรั่วไหลของน้ำมันที่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม 4. ประกันภัยความรับผิดชอบทางกฎหมายต่อบุคคลภายนอก Third Party Liability Insurance คุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินและร่างกายของบุคคลภายนอกที่เกิดจากอุบัติเหตุ และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ คือการประกันภัยสำหรับผู้ประกอบการการขนส่งสินค้าทางถนนค่ะ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอขอบคุณค่ะ